นี่ก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ทางการเมืองก็แล้วกัน วาดหวังว่าจะได้ทายผิด คือถ้าพรรคเพื่อไทยยังยืนยันเสนอเศรษฐาทวีสินเนี่ย
อืม
พรรคการเมืองต่างๆที่มาเนี่ยเขาจะโหวตให้นะ
อืม
แต่สวเขาจะไม่โหวตให้
ใช่
และเสียงจะไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก แต่ว่า เดินมาถึงคิวของคุณอุ้งอิง ผมเรียนย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นวันเวลาที่เขาต้องการที่สุด
อืม
เป็นความประสงค์ของทุกฝ่าย ที่เรียกว่าผ้าป่าสามัคคี แทนที่จะทอดผ้าแต่จะเป็นการวางดอกไม้จันทร์ทางการเมืองแทนที่ จะเป็นชาปนกิจปิดฉากทุกรูปแบบ คือถ้าเป็นคุณอุ้งอิงเนี่ย เขาจะโหวตให้
อืม
หมายความว่าเสียงของพรรคการเมืองต่างๆจะสามร้อยสิบสี่ สามร้อยสิบห้า ก็ตามเนี่ย วุฒิสภาเขาจะโหวตตาม แต่ถ้าเป็นเศรษฐาเขาไม่โหวตตาม แต่หลังจากนั้นจะเป็นรัฐบาลที่จะต้องเจอวิบากกรรม อย่างรุนแรงที่สุด เอากันว่าให้นับวันนับเดือน ของการทำหน้าที่ อย่าคิดเรื่องการกลับบ้าน ให้เตรียมการคิดคนจะไปออกนอกประเทศเพิ่มกันแล้วกัน
อืมอืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผมจะต้องไปขู่อะไรไม่ใช่เรื่องหน้าที่ผม
อืม
นี่คือการวิเคราะห์ทางการเมือง
อืม
นะครับไม่ใช่เป็นหมอดูหมอเดาอะไรใดๆทั้งนั้นนะ แต่ลองดูปรากฏการณ์ดีครับว่าวันอังคารนี้ชูวิทย์กมลวิกมลวิศิษฐ์เนี่ยเขาจะเปิดประเด็นกรณีที่ซอยทองหล่อจากเดิมหลังสวนนะ
อันนี้จะหนักกว่าเดิม
จะหนักกว่าเดิมนะครับซอยทองหล่อ
ครับ
เส้นทางของเศรษฐาทวีสินเนี่ย ไม่ง่าย เส้นทางของคุณอุ้งอิงเนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นเป็นเรื่องที่ทางครอบครัว ที่เขาจะต้องตัดสินใจ ผมเชื่อว่าคนเป็นแม่เนี่ย ไม่อยากให้ลูกเป็นหรอก
อืม
นะครับเพราะเขาอยู่ในประเทศไทย มีความรักรู้สถานการณ์บ้านเมือง รู้จังหวะจะโคลนรู้เกมทางการเมือง
แสดงออกต่อสาธารณะมาแล้วครั้งหนึ่ง
ว่า ครับ ว่ามันจะไปสู่อย่างไร ส่วนคนที่เป็นพ่อเนี่ยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าคุณอุ้งอิงได้ออกนอกประเทศไปเจอพ่อแล้วหรือยัง หลังจากนี้จะมีคำตอบเต็มกันไปหมดทางการเมืองว่าจะเอากันอย่างไร แต่สิ่งที่ประชาชนเห็น
อืม
ก็คือการตระบัดสัตย์ อย่างหน้าด้าน ย้ายร้ายอย่างอายที่สุด ไม่มีความละอาย หิริโอตตัปปะนี่แทบจะไม่พูดถึง
อืม
นะครับที่จะมีความละอายความเกรงกลัวต่อบาป เพราะการกระทำดังกล่าวนั้น มันเป็นการหักหลังประชาชน ซึ่งหน้าความจริงก็คือการหักหน้า
อืม
ประชาชน ไม่ว่าหักหลังซึ่งหน้าหักหน้าซึ่งหลังก็ตาม แต่ว่าประชาชนเขามีความรู้สึกกันว่า นี่เป็นสิ่งที่ เขาจะต้องเห็นหรือไม่ จริงอยู่คนบางจำพวก อาจจะมีต้องการสนับสนุนแนวทางนี้ แต่คนปกติทั่วไป ที่รู้จักคำว่าผิดชอบชั่วดีเนี่ย และนี่นะครับมีมาตรฐานทางจริยธรรมของจิตใจ มีมโนธรรมสำนึก ลองดูว่าถ้าเป็นฝ่ายอื่นที่ตัวเองไม่ได้เชียร์ไปกระทำเนี่ย
อืม
ตัวเองยอมรับกับพฤติกรรมดังกล่าวนี้ได้หรือไม่ วันนี้ดูเสมือนหนึ่งว่าคือการเดินเกมทางการเมืองที่เปลี่ยนกันเป็นรายวันเนี่ย และใช้วิธีการที่ไม่ต้องอับอาย ไม่อับอายฟ้าไม่อับอายดิน นะครับและไม่สนใจ ว่าตัวเองจะขายหน้าทุเรศกันอย่างไรนั้นเนี่ย ผมบอกว่านี่คือสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดว่าเราจะได้เจอ แต่ถ้าว่านี้นะครับนี่ก็ทดสอบกันได้ ถ้าพรรคเพื่อไทยยืนกรานเศรษฐาทวีสินก็พิสูจน์ และผมเชื่อว่า รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐเนี่ยยังไงถ้าเขามาก็มาคู่อยู่แล้ว
อืม
นะครับเขาแพ็คคู่ขายเหล้าพ่วงเบียร์อยู่แล้ว
ครับ
อย่างไรเขาจะโหวตให้แต่ผมเชื่อว่าสวจะโหวตให้ไม่ถึงจำนวน เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าตัวเลขณปัจจุบันนี้ แต่ถ้าไปถึงคุณอุ้งอิงเนี่ยนะครับถ้ามันถึงคราวแล้วคนเราเรียกว่าถึงคราว
ครับ
นะครับเขาก็จะโหวตให้แต่ว่านับวันนับเดือน
อืม
นะครับและจะจบทางการเมืองที่อเนจอนาถที่สุดหนักกว่าคนเป็นพ่อหนักกว่าคนเป็นอา
อืม
นะครับและไปอย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นการประเมินทางการเมืองส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็หาความสำราญตามสบาย แต่ว่านะครับถ้าคิดว่าเอาละ เศรษฐาไม่ผ่านก็จะส่งไปถึงคุณอนุทินชาญวีรกุล
อืม อืม
ในฐานะที่เป็นพรรค เจ็ดสิบเอ็ดลำดับสาม อนุทินชาญวีรกุลเขาก็ต้องชั่งน้ำหนักเหมือนกัน ก็เห็นเป็นรายทางกันอยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น อะไรที่เสี่ยงทางการเมืองและยากที่จะเป็นไปได้ เขาก็จะต้องส่งไม้มาต่อที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งครบอายุเจ็ดสิบแปดปีเมื่อวานเออเมื่อในวันนี้ใช่ไหม
ใช่วันนี้พอดี
ครบเจ็ดสิบแปดปี เลขเริ่มเรียงแล้วแต่คงยังไม่ถึงเจ็ดแปดเก้าหรอกเจ็ดแปดก็พอแล้ว
<laughs>
<laughs> ปีหน้าก็เจ็ดเก้าแล้วเป็น เอ็ม แล้ว
ใช่
นะครับทีนี้เนี่ยนะครับ หลักที่สำคัญที่สุดก็คือว่า การเมืองรอบนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนจะต้องติดตาม อย่างใกล้ชิด
อืม
ตอนแรกเรื่องเงินดิจิตอล
อืม
อึมอึมอ้ำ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 อึมอึม
<laughs>
ที่คุณภูมิธรรมไปสัมภาษณ์รายการคุณสรยุทธ์ แต่ว่าท้ายที่สุดฝ่ายเศรษฐกิจมันคุณเผ่าภูมิมายืนยันการันตีต่อ
เออ
ว่าจะดำเนินการ แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยนะครับ
อืม
เอาลงมือวันแรกเลยไหมตอนแรกจะถามหกเดือน
อืม
หกเดือนอย่างอึกอักอึกอักอึกอัก แต่ว่าทั้งหมดนั้นนะครับมันไม่ได้ง่าย อย่างที่ใครคาดคิดกัน การเมืองรอบนี้มันจับได้เป็นรายวัน
อืม
พอข้ามฟากไปมาขอขมาพรรคก้าวไกล
อืม
ต่อมาพลังประชารัฐเนี่ยนะครับไผ่ลิกก็แถลงยกเสียงสี่สิบเสียงให้รวมกระทั่งบิ๊กป้อมด้วย
อืม ครับ
คือถ้าเขาไม่มีสัญญาณอะไรกันเนี่ย
อืม
ไผ่ลิกเขาจะมาการันตีบิ๊กป้อมก็ได้ยังไง และวันนี้ดูเขามีความสุขมาก
อืม
ลันลามากลันลาลันลาที่สุดสามปออารมณ์ดีที่สุด
อืม
คือคล้ายๆดีนะไม่มีภาพรูปอ่ะ
ครับเนี่ย